เรียกได้ว่าแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญได้ออกมาประกาศอย่าขาดกับอดีตคนรัก อย่างสงกรานต์เตชะณรงค์นั้นก็ดูเหมือนว่าสาวแอฟจะสวยวันสวยคืน เพราะไม่ว่าจะทำอะไร หรือทำผมอย่างไรก็ดูสวยเป๊ะปังไปทุกชุด เห็นแบบนี้แล้วคงจะต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าจะไม่โชคดีในเรื่องของความรัก แต่เรื่องของการงานนั้นปังสุดๆ ขณะนี้สาวแอฟนั้นมีงานมากมายเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบ พิธีกร หรือแม้กระทั่งมีคนทาบทามให้เป็นนางเอกละครอีกครั้ง ซึ่งทางด้านสาวแอฟนั้นก็ยินดีกลับมา งานนี้อีกไม่นานอาจได้เห็นสาวแอฟ ทักษอรลงจออีกครั้ง ซึ่งทำเอาชาวโซเชียลนั้นฮือฮาสุดๆ เมื่อสาวแอฟ ทักษอรนั้นได้โพสต์ ไอ จี ร่วมกับดอกไม้ช่อโต พร้อมกับแคปชั่นเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทำให้เพื่อนๆในวงการบันเทิงและชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายว่าสาวแอฟนั้นกำลังจะเปิดตัวความรักครั้งใหม่หรือไม่ ล่าสุดแอฟ ทักษอรนั้นประกาศโพสต์ช็อกวงการ หลังเปิดตัวคนรู้ใจใหม่เจ้าของช่อดอกไม้ช่อโตที่ดูแลกันมาสักพัก งานนี้บอกเลยว่าสงกรานต์มีเสียดาย โดยสาวแอฟได้โพสต์ระบุข้อความลง ไอ จี ว่า ไฮเซนโด เอ็กซ์ ฮาร์เปอร์บาซาร์ไทยแลนด์ เปิดตัวคนรู้ใจคนใหม่เจ้าของดอกไม้ช่อใหญ่ที่ดูแลกันมาสักพักแล้ว ครั้งแรกที่แอฟจะเปิดเผยทุกอย่างที่นี่ที่เดียว